ค่ะ
ดูไปครับฟรีดอม rider ครับทวนไฮเทคสายหนึ่งครับมา
ค่ะ ดีกรีแก๊งนะคะ
ดีกีแกงครับ
ตามด้วยดีกรีแก๊งแล้วก็ไปกลุ่ม พญาวานอนค่ะ ค่ะ
คุณมือครับพญาวานอนครับโดยพี่สมครับพญาวานอน
ค่ะ
ไปขาดนะครับ
ค่ะตามด้วย airforce rider นะคะแล้วก็ Street Road ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
ครับ
คุณเอวีคาค่ะเชิญเลยเห็นทุกเกือบทุกงานเลยนะคะเป็นสาวสวยของเรา
ครับคุณเอ๋วีคาร์ จะไปสาวหุ่นบางร่างเพรียว
เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่เรียกสาวสวยเขาเรียกสาวน่ารักยิ่งอยู่ยิ่งเพรียวค่ะ
ก็มีคนครับสาวหุ่นบางร่างเพรียวยืนอยู่ข้างผมเอง เป็น
ตามด้วยกลุ่ม SPN ค่ะเขาจะคู่กันตลอดกับพี่เอนะคะ
SPN เป็น
พี่เอน้ำหนักเริ่มใกล้เคียง SPN แล้วนะคะ SPN Thailand นะคะน่ารักมากนะคะตามด้วยกลุ่มการันตีค่ะ
ครับคุณการันตี
วันนี้มาออกบูธด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะ ตามด้วยกลุ่มแบลิ่ง rider ค่ะ
อ๋อคุณครับ
แบลิ่ง rider นะคะใส่เสื้อแดงหมดคาวบอยหล่อเชียวนะ
Black Pirate อ๋อโอเค โอเค Ladies and gentlemen, Big Pilot Don Mr. Yang. Mr. Yang. I came to 45, Mr. Mr. Mr.
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วอาจารย์เยอะไปแล้ว
Mr. Black Pilot Mr. Yang.
ค่ะนี่นะคะเป็นเพื่อนต่างชาติของเราก็
เป็นเพื่อนสมัยเรียน high school ด้วยกันนะครับผม Mr.
โอ้โห
Yang
อาจารย์เลยเปล่า
คุณพงเพชรบางเลนครับคุณเพชรเพชรบางเลน Mr. Yang hello โอเคโอเคแมนวิสุเชฟโอเคกรีปั๊บปั๊บโอเค
ค่ะตามด้วยแบ็คคิงราช บุรณะค่ะ
ครับแบ็คคิงนะบุนะ
นะคะ เขตเดียวกันหนึ่งเลยนะ
ทีมงานนักเลงโบราณ
ค่ะนักเลงโบราณนะคะกลุ่มพิเชษ
ทีมงานนักเลงโบราณนะครับโดยพิเชษครับนักเลงโบราณ
เชิญค่ะ นะคะใส่เสื้อเหลืองหล่อเชียวนะคะสว่างสดใส เลียผาทองนะคะ ค่ะไม่รู้จักนะคะเสื้อสีส้มนี้ไม่ต้องบอกเลยนะคะกางเกงลายสก๊อต
กลุ่มบางพระ
นะคะกลุ่มบางมดนะคะ
อ๋อนึกว่าบางพระ
คนพบ ร่วมทำบุญด้วย กับคุณพบนะคะร่วมทำบุญ 2,000 บาทนะคะ